สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ แอดมินน่ะอยากทานแกงเขียวหวานมากเลยค่ะ พอดีว่า วันนี้นะคะ มีเพื่อน ในทีมนะคะ ที่ทำงานด้วยกันนะคะ มาเที่ยวที่พักของแอดมินโดยไม่ได้บอกไม่ได้นัดล่วงหน้าค่ะ แล้วแอดมินก็มีความรู้สึกว่าวันนี้อยากจะพักผ่อนมากเลยนะคะ แต่ว่า เพื่อนๆที่มาหาที่พักนะคะ เหมือนบังคับ ให้แอดมินจะต้องทำเมนูให้รับประทานเพราะคราวที่แล้วน่ะแอดมินได้ทำแกงเขียวหวานไปทานที่ทำงานนะคะ ปรากฏว่าเพื่อนที่ทำงานชิมค่ะ จนแอดมินเนี่ยไม่ได้ชิมไม่ได้ทานมื้อกลางวันค่ะ เพราะว่าชิมเพลินจนหมดชามไปเลยนะคะ คราวนี้ ที่ทำงานก็เลย มาที่ห้องค่ะ โดยไม่ได้นัดหมายนะคะ เหมือนแบบ กดดันให้แอดมินจะต้องทำแกงเขียวหวานให้รับประทานนะคะ คิดดูสิคะ ซื้อเครื่องปรุงมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกะทินะคะ พริกแกงเขียวหวาน หมูสันนอก ใบโหระพานะคะ แล้วก็มะเขือเปราะค่ะ คืออยากจะบอกนะคะว่า แกงเขียวหวานของแอดมินนะคะ เป็นแกงเขียวหวานที่ ถ้าเพื่อนๆฟังอ่ะเพื่อนๆอาจจะตกใจนะคะ เพราะว่าแอดมินน่ะ ไม่ได้มีวัสดุอุปกรณ์อะไรเลยค่ะ คือน้องที่ทำงานนะโทรมานะคะ บอกว่า พี่คะแกงเขียวหวานคราวที่แล้วที่พี่ทำไปที่ทำงานที่หนูชิมจนหมดแล้วพี่ไม่ได้ทานอ่ะ คือมันอร่อยมากค่ะ รบกวนพี่ช่วยทำแกงเขียวหวานให้หน่อยได้ไหมคะ แต่หนูไม่รู้เลยค่ะ ว่าจะต้องใช้เครื่องปรุงอะไร คิดดูสิคะ อยากทานนะคะ สุดท้ายนะคะ แอดมินก็เลยใจอ่อนนะคะ เห็นน้องพูดด้วยน้ำเสียงที่โอ้โห อ้อนวอนเหลือเกินนะคะ คงจะหิวมาก ตอนแรกก็คิดว่าจะมาแค่คนเดียวค่ะ ที่ไหนได้ค่ะ มากัน5คนเลยนะคะ แอดมินก็เลย ในเมื่อ กล้ามาขนาดนี้ใช่ไหม กล้าขอให้ทำแอดมินก็ทำค่ะ แต่อยากจะบอกว่า วัสดุที่ แอดมินใช้ทำแกงเขียวหวานน่ะ ไม่ได้มีหม้อหรืออะไรนะคะ แอดมินก็ใช้สิ่งที่อยู่รอบตัวง่ายๆนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยแอดมินน่ะไม่ได้ทำอาหารทานเองนะคะ แค่ทำงานก็ ไม่มีเวลาละค่ะ หมดเวลาละค่ะ ไปทั้งวันนะคะ วันหยุดก็อยากจะพักผ่อนสบายๆนะคะ น้องที่ทำงานดัน มาที่พักก็เลยอ่ะ ในเมื่อน้องขอให้ทำก็ทำนะคะ คือแอดมินจะบอกนะคะ แกงเขียวหวานที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ย คือตอนแรกอ่ะ คือจะอัดคลิปนะคะ คือมันนึกออกทีหลังหลังจากที่ ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรไปแล้ว ง่ายๆเลยค่ะถ้าเพื่อนๆอยากจะทำแกงเขียวหวานแบบ เร่งด่วน รวดเร็วฉับไว ไม่ต้องออกไปซื้อ ทานที่ร้านข้าวแกงข้างนอกเนี่ย สูตรมันก็ง่ายๆค่ะ คือแอดมินจะบอกนะคะ ทำแกงเขียวหวานเนี่ย ง่ายๆเลยนะคะอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แล้วก็ใช้งบ ไม่ถึง200 บาทด้วยนะคะ ทานกัน6คนเนี่ย นะคะ เหลือเชื่อไหมคะ ดูจากในคลิปนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ วัสดุที่ต้องใช้นะคะ เครื่องปรุงนะคะอันแรก แอดมินก็ใช้กะทิ500 ml ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะคืออร่อยหมดค่ะ แล้วก็ อันที่สอง ก็เป็นพริกแกงเขียวหวานนะคะแบบสำเร็จนะคะของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ที่ขายอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นเทสโก้โลตัสบิ๊กซีใช้ได้หมดนะคะ ก็ประมาณ100 กรัมนะคะ อันที่สามหมูสันนอกเนี่ยใช้500 กรัมก็คือครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ อันต่อไปก็คือใบโหระพานะคะ5 บาทก็พอแล้วค่ะเหลือเฟือแล้วก็น้ำสะอาด1ขวดประมาณ500 ml ก็ได้ค่ะแล้วก็มะเขือเปราะ10 บาทก็พอค่ะ กรรมวิธีนี่ไม่ได้ยุ่งยากมากเลยนะคะอันดับแรกนะคะ ไม่มีหม้อแกงใช่ไหมคะไม่มีเตาแก๊สก็หม้อหุงข้าวนี่แหละค่ะง่ายที่สุดแล้ว แอดมินก็ ใช้หม้อหุงข้าวเนี่ย ทำ ด้วยความที่มันหาวัสดุไม่ได้นะคะ ก็ ทำเลยค่ะ ง่ายๆนะคะอันนี้เป็นตอนที่แอดมินเอาน้ำปลาใส่นะคะ ตอนนี้คือปรุงเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ จะบอกให้นะคะวิธีทำง่ายมากเลยค่ะอันดับแรกนะคะเราก็ใช้กะทิที่เราซื้อมา500 ml เนี่ยนะคะเทไปเศษ1/3ของกล่องนะคะ แล้วก็อุ่นให้กะทิเนี่ยมันเดือดแตกมันนะคะพอกะทิเดือดแตกมันปุ๊บเนี่ย เราถึงจะเอาพริกแกงเขียวหวานของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะในน้ำหนัก100 กรัมเนี่ยลงไปผัดค่ะ ทำไมจะต้องผัดรู้ไหมคะ เพราะว่าถ้ามันไม่ผัดให้หอมเนี่ย พริกแกงมันก็จะไม่ชูรสมันก็จะไม่มีความหอมนะคะแล้วที่บอกเลยว่าแกงเขียวหวานที่มันเนี่ยคือมันมันจากกะทินะคะคือเราจะต้องเคี่ยวให้กะทิแตกมันก่อนนะคะ พอกะทิแตกมันปุ๊บเนี่ยเราถึงจะเอาพริกแกงเขียวหวานลงไปผัดให้หอมค่ะ พอพริกแกงเขียวหวานหอมเสร็จนะคะ เราก็เอาหมูสันนอกเนี่ย เอาลงไปผัดตามค่ะ หมูสันนอกเนี่ยแอดมินอยากจะบอกว่าง่ายๆมากเลยนะคะ เราก็ หั่นเป็นชิ้น บางๆไม่ต้องหั่นชิ้นหนานะคะหั่นชิ้นประมาณ1 นิ้วก็ได้บางๆให้มันน่ารับประทานอย่างเงี้ยนะคะลงไปผัดค่ะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปนะคะแล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไปในกะทิคือหมายความว่าเราใส่กะทิ ลงไปพอเราผัดเครื่องแกงกับหมูเสร็จเราก็เติมกะทิที่เหลือลงไปนะคะ แล้วสักพักเราก็เอาน้ำสะอาด1ขวดประมาณ500 ml หรือ600 ml นะคะใส่ไป นะคะพอใส่ไปเสร็จปุ๊บนะคะเราก็อย่าเพิ่งใจร้อนค่ะ เราก็ต้องต้มไปก่อนพอเดือดปุ๊บนะคะ เราถึงจะเอามะเขือเปราะเนี่ยใส่ลงไปค่ะแต่อยากจะบอกว่ามะเขือเปราะนะคะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นในคลิปไหมคะว่ามะเขือเปราะของแอดมินเนี่ยไม่มีดำเลยนะคะเพราะว่า ง่ายๆเลยค่ะ จะไม่ให้มะเขือเปราะดำเนี่ย มันมีวิธีนะคะคือก่อนที่เราจะเอามะเขือเปราะมาใส่ในแกงเขียวหวานเนี่ย เราก็ต้องล้างมะเขือเปราะไปก่อน1รอบนะคะพอล้างมะเขือเปราะไปแล้ว1รอบเนี่ย ง่ายๆนะคะ เราก็เอาน้ำสะอาดนะคะใส่เกลือ ลงไปสักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ละลายให้มันแบบเจือจางอะค่ะให้เกลือละลายถ้าเป็นเกลือผงเนี่ยมันก็จะละลายเร็วนะคะแต่ถ้าเป็นเกลือเม็ดก็ทำให้มันละลายค่ะจากนั้นนะคะ ก็เอามะเขือเปราะที่เราล้างน้ำแล้วเนี่ยหั่นแล้วก็ลงไปแช่ในน้ำเกลือค่ะ นะคะ วิธีนี้นะคะจะทำให้ มะเขือเนี่ย ไม่ดำแน่นอนค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราใส่ มะเขือลงไปในแกงเนี่ย ให้ใส่ตอนที่ เรา ผัด เอากะทิผัดเครื่องแกงให้หอมผัดหมูให้สุกเสร็จนะคะแล้วเติมกะทิลงไปนะคะพอกะทิเริ่มเดือดคือเครื่องปรุงที่เราผัดเริ่มเดือดเนี่ยเราถึงจะเอามะเขือเปราะใส่ลงไปนะคะ แล้วพอเอามะเขือเปราะใส่ลงไปเนี่ยเพื่อนๆก็เอา ทัพพีนะคะกดมะเขือให้ลงไปจมในน้ำแกงที่เราทำแกงเขียวหวานนะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนึ่ง มันจะทำให้มะเขือเนี่ยดูดซับความเข้มข้นของน้ำแกงเขียวหวานที่เราผัดที่เป็นเครื่องแกงนะคะลงไปในมะเขือค่ะแต่บอกเลยนะคะว่ามะเขือเปราะเนี่ยมันสุกง่ายนะคะ เราก็ ใช้มะเขือที่ มันไม่ต้องแก่นะคะเวลาเราไปแกงเขียวหวานเนี่ยมันก็จะอร่อยนะคะ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นไหมคะเนี่ยกำลังเดือดเลยนะคะ เนี่ยเรารอสักพักนะคะเราก็คนนิดหนึ่งนะคะ ดูซิว่าตอนนี้มะเขือเป็นยังไงบ้างหมูสุกแล้วนะคะตอนนี้เราดูมะเขือมะเขือยังไม่ได้ที่นะคะ เราก็ คนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพอมะเขือได้ที่ปุ๊บยังไงเนี่ย เราก็เมื่อกี้เราเติมน้ำปลาไปแล้วนะคะเราก็ใจเย็นๆนิดหนึ่งค่ะ คือทำอาหารทานเองเนี่ย มันต้องใจเย็นๆค่ะ พอมะเขือได้ที่เราก็ใส่ใบโหระพานะคะลงไปค่ะอันนี้โหระพานี่เด็ดล้างน้ำแล้วนะคะ5 บาทเนี่ยได้อย่างเยอะเลยนะคะเนี่ยใส่ไปให้หมดเลยนะคะเพราะว่าโหระพานะคะใส่เยอะเท่าไหร่พอถึงลงไปในน้ำแกงปุ๊บเนี่ย ผักก็จะสลบค่ะเนี่ยกดลงไปในหม้อเลยนะคะเอาโหระพาเนี่ย ให้น้ำแกงกดๆลงไปนะคะถ้าเป็นแอดมินเองเนี่ยแอดมินพอใส่ใบโหระพาเนี่ยต้มสักพักแอดมินก็พอแล้วค่ะเพราะว่าจะสลบแต่ว่าน้องที่มาด้วยกันน่ะบอกว่าอยากได้ใบโหระพาที่ ให้มันสุกไปเลยเพราะว่าเขาไม่ชอบกินใบโหระพาเท่าไหร่ไม่ใส่ได้ไหมแต่แอดมินบอกว่าจริงๆอ่ะแกงเขียวหวานครบสูตรเนี่ย มันใส่หลายอย่างนะคะถ้าแอดมินแบบแกงเองเนี่ย มันจะต้องใส่ทั้งกระชายซอยใส่ทั้ง พริกมันนะคะ สีเขียวสีแดงสีเหลืองลงไปนะคะ เพื่อจะให้ความอร่อยแต่คราวนี้เนื่องจากน้องเนี่ย มีงบประมาณบอกว่าพี่หนูมีไม่ถึง200นะคะแต่อยากทานก็เลย ทำตามงบ200แต่ไม่ถึง200นะคะ ก็ทำให้น้องทานไปนะคะ เนี่ยจะสังเกตหน้าตาแกงเขียวหวานสิคะว่าน่ากินขนาดไหนนี่ขนาด เครื่องปรุงไม่ครบนะคะยังไม่ได้ใส่กระชายกระชายก็ไม่ได้ใส่นะคะ พริกมันซอยเป็นชิ้นเฉียงๆก็ไม่ได้ใส่นะคะดูสิคะว่าน่าทานขนาดไหน นี่ทำในหม้อหุงข้าวนะคะ อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่า นี่แหละค่ะคือคำที่เขาพูดว่าหม้อข้าวหม้อแกงค่ะจริงๆหม้อข้าวอ่ะไม่ได้เอาไว้แค่หุงข้าวนะคะเอามาแกงเขียวหวานวันนี้เหมือนที่แอดมินทำก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าไม่ทำแกงเขียวหวานก็ทำสุกี้ทานทำอะไรทานทำได้หมดค่ะ ขึ้นอยู่ว่าเราจะสะดวกไงมันก็ไม่ได้ยากค่ะเพราะมันก็ อะไรที่มันทำให้มันเดือดให้มันร้อนได้ทำได้หมดนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆดูสิคะน่ากินไหมคะตอนนี้มะเขือเนี่ยก็นิ่มกำลังดีแล้วคือแอดมินก็ไม่ทานมะเขือนะคะน้องๆก็ทานกัน คิดว่าวันนี้5คนก็ น่าจะพอค่ะเพราะว่าเดี๋ยวข้าวเนี่ยหุงได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็คืออยากจะบอกนะคะว่างบประมาณเนี่ย ไม่ถึง200 บาทนะคะ คือแอดมินจะบอกเลยนะคะว่า ถ้าเพื่อนๆสนใจทำเนี่ย ทำได้เลยนะคะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากค่ะ กะทิ1กล่องนะคะก็ประมาณ56 บาทนะคะพริกแกงเขียวหวานสำเร็จนะคะที่ขายในเทสโก้โลตัส หรือบิ๊กซีหรือทั่วไปเนี่ย24 บาทค่ะหมูสันนอก500 กรัม60 บาทใบโหระพา5 บาทน้ำสะอาด1ขวดก็5 บาทมะเขือเปราะ10 บาท ดูสิคะ ได้แกงหม้อเบ้อเร่อทานกัน 5-6 คนเลยค่ะอยากจะบอกนะคะ น่าทานไหมคะตอนนี้พร้อมทานนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปแกงเขียวหวานที่ทำเองโดยไม่ได้ตั้งใจกับหม้อหุงข้าวนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหน ชอบก็เข้ามาชมคลิปได้เลยค่ะขอบอกนะคะตอนนี้ ช่อง นรีรัตน์ม่วนหลายเปลี่ยนเป็นช่องน้องล่าม่วนหลายนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะสับสนกันว่าเอ๊ะ ช่องทำไมเปลี่ยนชื่อก็คือเปลี่ยนชื่อค่ะจะได้เรียกง่ายๆค่ะ นะคะก็ฝากขอบคุณ FC ที่เข้ามา ชมคลิปนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอให้สูตรแกงเขียวหวานนี้ลองไปทำดูนะคะรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา รับชมคลิปแกงเขียวหวานครั้งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ แกงเขียวหวานเนี่ยทานกับขนมจีนก็อร่อยนะคะขอบอก อันนี้ขนมจีนเป็นเข่งก็เอาอยู่ค่ะเพราะว่าแกงเข้มข้นแกงทานเองไม่ได้แกงขายนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ดูซิว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะในหม้อข้าวนะคะ นี่แหละค่ะหม้อข้าวหม้อแกงของแท้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปค่ะสวัสดีค่ะ แล้วก็ สวัสดีค่ะ